สาม
น้องเอาซ้ายล่างมานะ
พี่เอาปืนมา
จริงจัง
บ้านหนูไม่เรียกปืนนะตัวนั้น
กูบอกเลยว่าแต้มตัวนี้มีแค่สี่สิบสี่
เฮ้ยแต่ว่า
แต้มเนี่ย แต้มโง่ๆเนี่ยซ้ายล่างนะคะไม่มีไม่มีขวานะ
โอ้ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องรอจุดนะแล้วถ้าเราล้มอ่ะเราไม่มีขวา
แต่ อะทำไมอ่ะ
จะเอาซ้ายล่างมาเล่น
แล้วทำไมไม่เอาขวามา
ก็จะเล่นซ้ายล่างมีปัญหาเปล่า
เออไม่เอาขวา
แล้วทำไมมึงไม่เอาขวามา
เออ ดีโอ้โหดีดีกว่าเอาบนล่างมาแล้วกัน
เฮียบนล่าง เอากลัวขวาล่างก็ได้มา
ไอ้ เมื่อเมื่อเมื่อไหร่จะบักไอ้บนสักทีบนมันไร้ประโยชน์จัดอ่ะ
เอาไทยมาละเอาไทยมาละ อะไรนะ
ไอ้ไอ้ perk บนที่มันไร้ประโยชน์สุดไปเลย
เปิกบนทำเฮียอะไรได้วะ
เป็นแค่ทางผ่านจริงๆ เออนั่นดียังไม่รู้เลย
เออเปิกบนทำอะไร
perk มันไร้มันมันไร้ประโยชน์ซะจนแบบไม่มีใครอยากได้
โอ้ยเกลียดด่านนี้ยังวะ
กล่องจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
มีใครเอาอะไรไหมเอ้ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรมีแต่สายจูกับสายฮิว
เอ้ยจำได้ว่ากล่องมัน drop ตรงนี้อันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ตรงน้องน่าจะ
แย่ละ โอ้โหอูช้างทำไมต้องเป็นพี่พี่ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยใจะเย็นๆก่อน
เออ
หน้าขาวมาเชียวนะเรานะ
หน้าเทาค่ะพี่เขาเรียกอย่างนี้เลยอุ้ยมดกัดแม่
โอ้เจอกล่องอยู่ตรงนี้ด้วยมันคว้ามาแล้ว ลาก่อน ว้ายแขนสั้น
พี่ขาไว้อย่าอย่าอย่าดูถูกไว้
ไม่ใช่ไว้อันนี้มันดำ
เอามันเปลี่ยนตัวเหรอมันวาร์ปมาหาพี่เหรอ
มันแบล็ค ว้ามาดิว้ามาดิ
พี่อย่าท้าทายอำนาจมืด skill เต็มปุ๊บขี้ไหายเลยนะ
มันยังตีพี่ไม่ได้
พี่อย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น น้องยังได้ยินเสียงจากจอพี่เลยเนี่ย
เออดีแล้ว มันเอาปิดหน้าต่างมา
น้องบอกแล้วอย่าดูถูก ไม่ทราบว่าเครื่องข้างๆน้องมีใครปั่นเหรอ
สปีนนะยูโนสปีนนะยูโนสปีนนะยูโน มาดิ มาทางไหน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  อุ้ยมันอุ้ยเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดเสาติดเสาฉันเกลียดแกไอเสา
น้องแพทขาปั่นเครื่องไหน อ๋อน้องแพท น้องแพทปั่นเครื่องข้างๆพี่เลยนี่หว่า
ไปแล้วพี่ไปอยู่แล้วพี่อยู่
พี่ใจเย็นพี่จูอีกนิดนึงเครื่องน้องจะเสร็จแล้ว
มันไปแล้วมันอยู่ไหน มันอยู่ข้างล่างวาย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 
เครื่องน้อง เครื่องน้องจะเสร็จแล้วพี่ดึงมันไว้ก่อน เร็วสองเครื่องสามเครื่องอุ้ยมันมาพี่ล่อมันมา
พี่ไม่ได้ล่อมันมามันแค่ตามตามพี่มา
พี่มันเอาเพชรเร็วมันจะเอาเพชรเร็ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเพราะมันตีพี่ไปครั้งเดียวพี่ไปเปิดกล่องก่อน แล้วแพทล่อมาหาพี่เหรอ
เฮ้ยหมาไม่ถึง เฮ้ยแพทแพทแพทไปปั่นไปลูก
ใครเล่นแพทเนี่ย
แพทไปปั่นแพทไปปั่น
ใครอ๋อ อ๋อรู้แล้วใครเล่นแพทโอ้โห
แพทไปปั่นแพทไปปั่น
เพิ่งรู้แล้วเดี๋ยวใครเล่นแพทเนี่ยเพิ่งเห็น
เฮ้ยแพทมันว้าไปมันว้าไปจุ๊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  come come back come back come
go go go
กดอีโม ใส่ฮันเหรอกดอีโมใส่ฮันเหรอกดอีโมใส่ฮันเหรอเอาหมาไปเลยเพื่อน
โอ้พี่จะเปิดกล่องตรงนี้ใครมันล่อมาหาอีกเนี่ย
พี่ก็ไปเถอะฮันมันยังอยู่
โอ้พี่จะไปเปิดกล่อง
ข้ามไปเออ
นี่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 เออล่อไปล่อไปล่อไปอย่าล่อมาทางนี้สิ
มันไล่ใครยังไม่รู้เลยพี่
มันไล่มันไล่ใครก็ไม่รู้แต่ที่เรารู้พี่จะต้องรอด
มาให้ฮิวก่อน
ปกป้องแขกรับเชิญก่อน
มาให้ฮิวก่อนพี่มันมาอยู่ตรงนั้นพี่มันอยู่ข้างหลัง
มามามาพี่เปิดก่อนพี่เปิด ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ข้างหลังพี่เลยมันอยู่ข้างหลังพี่แล้วมันมันเฮ้ยเฮ้ยโอเคมันไม่รู้
มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ รีบค้นเร็วรีบค้นเลยเร็วเร็วเร็วแพทลูกจุกจุกจุกไปก่อนนะ
พี่ได้พี่ไม่ได้ปืน
พี่ได้อะไรได้ไหมตีหัวหมา
พี่ได้มายากลเออมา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 เดี๋ยวพี่ไปช่วยเองพี่ไม่ได้เอาไทยมา
ให้น้องช่วยน้องก็ไทยมา
เออน้องงั้นงั้นน้องไปช่วย
เราเพิ่งเปลี่ยนแบบเมื่อกี้เลยอะเปลี่ยน
คุณเมียว
หืม
คุณเมียว
แบบกระทันหันอะขวาล่างอะ
หืม
ผมมีคำถาม
ว่า
คุณรู้จักปลาดุกไหม
ประตูคืออะไรวะเออเรายังงงอยู่เลย
ฮะ
รู้จักปลาดุกไหม
พี่ตรงนี้มันยังมีฮันอยู่นะแพท
อีกแล้วเหรอ
เออ
จะล้มเมื่อไหร่ลูก
ปั่นเครื่องนี้เลยปั่นเครื่องนี้
ให้ไปให้ไปป่วนให้ไหมมามามา
เฮ้ยเหลือเครื่องเดียว
แพทน้องส่งหมาไปให้แล้ว
สู้ๆ
น้องหมาไปให้แล้วพี่ระวัง
โอ้ยวายแขนสั้นเอาไล่แล้ว
โอ้ย โอ้ยแล้วใครมัน
พี่ปั่นต่อแล้วกัน มันมาแล้ว
เฮ้ยพี่มันไปอ่ะแล้วมันไปอ่ะแล้วแพทมาลูกแพทมาคำเฮียมาหาพี่อ้าว
เอ้าเอ้าไปตีไกลเกิน
ก็บอกแล้วว่ามันคือ
มันมาแล้วมันอุ้มมาแล้ว
อุ้มตีแน่เลยวะ
อุ้ยตีแขนแขนสั้นแฮะ
แพทดิ้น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 ไม่ทัน
ไม่ถึง
ฮิวก่อนได้ไหม
พี่ไปพี่ไปเปิดกล่องก่อน
ฮิวน้องได้หรือไม่บอกน้องที่ได้ไหม
น้องมาสิ มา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 
ขึ้นเสียงสูงเลยเมื่อกี้
โอ้ใครโอ้โหโดนสามตัวโอ้โดนรถไฟชน
อย่ายุ่งกับน้องอย่ายุ่งกับแพท
เมื่อกี้พี่โดนรถไฟชน
ไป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 ไม่ได้จุกมา
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันเอาบิงว่ะพี่หนีก่อน
โนโนโน
แพทลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ผูมันมาปั่นป่วนอะไรเครื่องนี้กันสามคนวะเนี่ย
มันโอ้มันตีพี่มันต้องตีพี่เออมันตีพี่แล้วพี่ไปแล้ว
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นนั่นนี่
พี่ไปเปิดกล่องตรงนี้ก่อนพี่ดูก่อนว่ามันมีอะไร
ไปไกลๆฉันตรงนี้มีเก้าอี้ตรงนี้มันมีเก้าอี้ตรงนี้มันมีเก้าอี้โอ้โหง้างแขนเหมือนจะตีเครียดแขนกันมา
เฮ้ยไม่เป็นไรเหลือเครื่องเดียวนะ
มันพังไม้แล้วแพทไปลูกแพทไปลูกมาพี่ครูดาวอยู่
พี่ได้มายากลดิ่งหนึ่งอัน
ว้าย
ได้ไม้กระทาอีกแล้ว จูไปมันมันปาโลมันปาโล
มันอยู่ไหนอยู่ส่วนโอ้โห
มันอยู่หลังพี่เลยหลังพี่เลยมันอยู่หลังพี่เลย พี่โอ้พี่โดนแล้ว
แพทเตรียมช่วยลูก
อยู่ไหนอะ
ช่วยเลยลูก
ไม่มีโอ้โห
เออ
เอ้ย
เออไปไปไปสิ
เอาเอาเอา ไปแล้ว ปกป้องแขกรับเชิญเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ไปสิแขกรับเชิญก็วิ่งสิไปสิ
แขกรับเชิญวิ่งอยู่แขกรับเชิญวิ่งอยู่
โหนี่กูยอมนั่งแพ้ <laughs>
บอกแล้วปกป้องแขกรับเชิญ
มันจุดตรงนี้คือฆ่าเพื่อนฉันฉันดีเลยนะเว้ย
น้ำหอมนายปั่นได้ถึงไหนแล้วเพื่อนอุ้ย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 ตกใจอุ้ยดีออกมาทันเกือบจุดแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำตัวเร็ว
ไปช่วยแล้ว
รอดนตรีก่อนรอดนตรีก่อน
ล้มไหม เออรู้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 
จุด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 
ไปเลยสวยงาม
ประตูพี่เปิดประเอ้า
โอ้โห
<laughs>
ยอมแพ้เลยจ้า
เราบอกแล้วบอกว่าแขกรับเชิญของแท้นะอย่างนี้โอ้โห
ปกป้องแขกรับเชิญ
เราหอมทำได้ดีมากเพื่อนเรารักนายถึงแม้ว่านายจะเป็นตัวจูก็ตาม
อย่างมัน
ปั่นกัน